สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนแล้วตายทราบไหมว่าจริงๆแล้วทุเรียนตายนี่มีมากมายหลายสาเหตุ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้สาเหตุการตายของทุเรียนนะครับเราปลูกใหม่มันก็ตายวันนี้จะมาแนะนำให้สูตรว่าทำไมทุเรียนในภาคอีสานในบางพื้นที่ เวลาปลูกแล้วทำไมถึงตายแล้วเราจะดูจะดูกันยังไงคือด้านหลังนี้เป็นทุเรียนแปลงใหม่นะครับ เราปลูกแล้วไม่ถึงปีแต่ทีนี้น้ำมันท่วมเราก็จะยกโขดขึ้นมาใหม่นะ เราปลูกไม่ถึงปีนะน้ำท่วม ปลูกเมื่อต้นฝนแล้วก็น้ำท่วมนี่ทุเรียนยกโขดแล้วก็ย้ายขึ้นมาปลูกใหม่นะครับก็เฉาๆนิดนึง เดี๋ยวเราจะหุ้มโคนนะครับเพราะว่าที่เราเจอปัญหาเรื่อง อ่า ที่โคนต้นโดนเผานะ ก็เนี่ยเราใช้ ใช้ใบกล้วยแห้งชุบน้ำไว้คืนหนึ่งนะเดี๋ยวมาหุ้มโคน เนี่ยขนาดโดนน้ำท่วมแล้วก็ย้ายอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูว่าทำไมเราถึงต้องหุ้มโคน ทุเรียนที่สวนศรีทองที่ภาคอีสานนี้ที่เราเจอตรงนี้คือในส่วนของข้อต่อระหว่างต้นพันธุ์นะครับด้านล่างจะเป็นทุเรียนบ้านเป็นต้นต่อเนาะ ทีนี้ถ้าเราเอามือลูบลงมานิ้วลูบลงมาตรงนี้จะเป็นหยักอยู่ หยักตรงนี้จากส่วนนี้ขึ้นบนคือในส่วนของลำต้นตรงนี้จะไม่เป็นไรแดดจะไม่เผาไม่เลียนะครับ แต่ถ้าในส่วนที่ใต้หยักเนี่ย ลงมาที่โคน นี่เป็นส่วนที่อ่อนแอที่สุดของทุเรียนนะครับทุเรียนที่ปลูกใหม่เปลือกเขาจะบางเนาะ อันนี้คือส่วนของรากนะครับ แดดจะเผาในช่วงนี้ในช่วงบ่ายของวันมันจะเผามันจะเผาแล้วมันก็จะตายนึ่งดำเข้าไปถึงข้างในนี่คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทุเรียนที่สวนศรีทองเราเจอนะครับ ก็แนะนำว่าให้เราให้เราพันตรงนี้นะ พันเลยใช้เป็นกล้วยพันปลูกใหม่ก็พันได้เลยครับเนี่ยพอหุ้มเสร็จแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ก็แต่งยอดดีนะขนาดน้ำท่วมเนี่ย ตรงนี้เป็น เป็นป่าอ้อยนะครับเป็นป่าอ้อย มีการชักร่องไว้กันกันน้ำสารเคมี จากป่าอ้อยคือคือถ้าพื้นที่ที่ปลูกอ้อยแล้วมาทำสวนทุเรียนนี้ต้องใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ปีนะ เพราะมีสารตกค้างที่อยู่ในป่าอ้อยค่อนข้างที่จะ ที่จะรุนแรงนะครับก็เลยมีการยกคันกันการขโมยไปด้วยในตัวเลย เนาะเห็นไหม เวลาน้ำจากป่าอ้อยมาก็ลงในร่องร่องน้ำได้เลย ตอนนี้กำลังไล่ ไล่พันธุ์ที่โคนต้นเพราะว่าที่ภาคอีสานนี้เราเจอปัญหาอย่างนี้ ถ้าเป็นพื้นที่อื่นไม่เป็นไรนะครับชุมพรชุมพรก็ดีจังหวัดจันทร์พื้นที่ที่เหมาะสมมันก็ไม่เป็นไรแต่พื้นที่ตรงนี้เราปลูกแบบ ไม่มีร่มเงานะไม่มีแสลมนะครับ คือเราเคยเจอปัญหาทุกครั้งที่เราปลูกใหม่เราก็จะใช้ต้นกล้วยพันธุ์พันครั้งเดียวตอนปลูกใหม่นะครับเพื่อไม่ให้แดดเผา แล้วมันจะมีการตายนึ่ง